ตอนที่แปดสิบห้าดาบสีน้ำเงินขาว กวงเปียงมองไปที่วู่ฉางคงอย่างตกตะลึงเนื่องจากสัตว์วิญญาณใกล้จะสูญพันธุ์ดูเหมือนว่ามีวงวิญญาณหมื่นปีน้อยมาก แม้ว่าจะเป็นหอวิญญาณก็ไม่ยากที่จะสร้างวิญญาณหมื่นปี แต่ทำไมทำไมถึงมีแหวนวิญญาณหมื่นปีอยู่บนตัวเขาเขาคือใครความสามารถในการได้รับแหวนวิญญาณหมื่นปีนั้นไม่ใช่สิ่งที่พรสวรรค์ของตัวเองสามารถทำได้เป็นเวลานาน กวงเปียงชัดเจนมากเกี่ยวกับประเภทของพลังที่อยู่เบื้องหลังไม่ว่าบุคลิกของเขาจะหุนหันพลันแล่นแค่ไหน เขาก็ไม่มั่นใจเมื่อต้องเผชิญหน้ากับจักรพรรดิวินแห่งวงแหวนที่หกซึ่งครอบครองวงแหวนวิญญาณ สองหมื่น ปีและระดับการฝึกฝนของเขาก็ไม่น้อยไปกว่าตัวเขาเอง วู่ชางคงไม่ได้มองเขาเลยแต่มองลงไปที่ดาบยาวในมือของเขา ดาบคือวิญญาณยุทธของเขาไม่ได้แสดงมานานแล้วเขาใช้พลังวิญญาณของเขาในการควบแน่นจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาเป็นเวลานาน และเมื่อเขาเห็นเพื่อนเก่าของเขาอีกครั้งดวงตาของเขาก็บ้าเล็กน้อยในขณะนี้พวกเขาไม่เย็นชาอีกต่อไปเหมือนกับการมองไปที่คนรักของเขาในขณะที่อ่อนโยนเหมือนน้ำคำรามกวงเปียวเงยหน้าขึ้นไปบนฟ้าและคำรามด้วยความโกรธ ในขณะนี้เขาไม่สามารถสนใจน้อยลง ต่อหน้าผู้ใต้บังคับบัญชาหลายคนถ้าเขาขี้ขลาดเช่นนี้เขาจะเป็นผู้นำพวกเขาอีกครั้งได้อย่างไรดังนั้นไม่ว่าในกรณีใดการต่อสู้ครั้งนี้จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ วงแหวนวิญญาณวงแรกสว่างขึ้นและเกล็ดทั่วร่างกายของเขาก็ระเบิดเป็นแสงสีเทาเหล็กทันทีร่างมังกรที่หุ้มเกราะเหล็ก กวงเปียงกระทืบเท้าซ้ายของเขาบนพื้นราวกับพายุเฮอริเคนเขากวาดตรงไปยังวู่ฉางคง ในระดับของเขาความเร็วและความแข็งแกร่งนั้นน่ากลัวมากอยู่แล้ว บนกำปั้นขนาดใหญ่เกล็ดมังกรถูกสร้างขึ้นอย่างสมบูรณ์และการถูกต่อยด้วยกำปั้นเช่นนี้ย่อมไม่ดีไปกว่าหลิงชี่อย่างแน่นอน วู่ฉางคงยังคงมองไปที่ดาบของเขาที่ยืนนิ่งหมัดมังกรเกราะเหล็กเหมือนพายุเฮอริเคนและกวงเปียวที่หนาและใหญ่ดูเหมือนจะไม่สามารถส่งผลกระทบต่ออารมณ์ขององค์เขาได้ในขณะนี้ อาจารย์ระวังทั้งอูหลินตะโกนจากระยะไกล ในขณะนี้วู่ฉางคงขยับตัวหมุนข้อมือขวาของเขาและบนดาววงแหวนวิญญาณทั้งหกวงก็หดกลับพร้อมเพรียงกันและปลายดาบยกขึ้นเบาๆเพียงกระแทกกำปั้นที่เหมือนภูเขา ดิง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  เสียงบีบดังขึ้นเป็นชุด เมื่อได้ยินเสียงแรกกวงเปียงซึ่งเหมือนไทแรนโนซอรัสก็หยุดลงและด้วยเสียงที่ตามมาแต่ละครั้ง เกล็ดบนกำปั้นของเขาจะถูกยกออกและร่างอันสง่างามของเขาก็จะตามมาถอยหลังไปหนึ่งก้าว เขาต้องการต่อต้านและปลดปล่อยพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งกว่าแต่ในขณะที่เทียนซวงเจียนสัมผัสกำปั้นของเขา พลังงานดาบที่เย็นจะแทรกซึมเข้าไปในกำปั้นของเขาราวกับเข็มแหลมคมมันเจาะเข้าไปในร่างกายของเขาพร้อมเลือด ดังนั้นเขาจึงต้องออกไปทั้งหมด เพื่อรวบรวมพลังวิญญาณของเขาเพื่อจัดการกับมัน เขาจะปลดปล่อยทักษะวิญญาณของเขาได้อย่างไร เจ็ดเสียงที่คมชัดและถอยหลังเจ็ดก้าวแต่ดูเหมือนวู่ชางคงเพิ่งสร้างดาบ แสงสีฟ้าอ่อนลอยขึ้นจากร่างของเขาและในช่วงเวลาสั้นๆของการปะทะกันออร่าของวู่ฉางคงได้เข้มข้นขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ ทันใดนั้นดวงตาสีเขียวเข้มของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงแสงลาเวนเดอร์บานออกมาจากรูม่านตาและดาบก็แทงตรง นี่เป็นการกระทำที่เรียบง่ายซึ่งไม่ง่ายไปกว่านี้อีกแล้วตั้งแต่ต้นจนจบ สายตาของวู่ฉางคงอยู่ที่ดาบของเขาเท่านั้น อย่างไรก็ตามเมื่อเขาแทงได้บานนี้กวงเปียงรู้สึกราวกับว่ามีบางอย่างติดไฟในร่างกายของเขาและพลังงานดาบที่แหลมคมและเย็นจัดก็ปะทุขึ้นในเวลาเดียวกัน ไม่เพียงแค่นั้นเขารู้สึกเพียงว่าวิญญาณของเขากำลังเผาไม่ดูเหมือนว่าจะเฉื่อยชาและเลือดก็ดูเหมือนจะจับตัวเป็นก้อน และวิญญาณการต่อสู้ที่ทรงพลังที่เขามีชื่อเสียงไม่สามารถปกป้องเขาได้ในขณะนี้ราวกับว่ามังกรที่สวมชุดเกราะได้ละทิ้งตัวเองโดยสิ้นเชิง ในที่สุดวิญญาณของงูสีม่วงยักษ์ที่อยู่ข้างกวงเปียงก็ขยับในที่สุดร่างกายที่ใหญ่โตของมันก็พองขึ้น ชิ้นส่วนของเกล็ดสีเงินเจาะออกมาจากตัวสีม่วงและหางขนาดใหญ่ของมันถูกดึงโดยตรงไปที่วู่ฉางคงจากด้านข้างโจมตีศัตรูต้องได้รับการช่วยเหลือ เพื่อความตกตะลึงของทุกคนวู่ฉางคงไม่ได้หลบใช่เขาไม่ได้มีเจตนาแม้แต่น้อยที่จะหลบ แสงสีฟ้าสว่างขึ้นจากร่างกายของเขาและดวงตาของเขายังคงส่องแสงสีม่วงระเบิดตัวเอง เฮด้วยเสียงที่นุ่มนวลในขณะที่เขาถูกว่าสีฟ้าบนตัวของวู่ฉางคงก็แข็งแกร่งขึ้น ในขณะนั้นทุกคนรู้สึกว่ามีดอกไม้อยู่ข้างหน้าพวกเขา และวู่ฉางคงเองก็ดูเหมือนจะกลายเป็นดาบเหมือนกับดาบในมือของเขาทุกประการ หางของวิญญาณของงูยักษ์สีม่วงถูกวาดลงบนคมดาบ แสงสีม่วงผ่านไปรอยร้าวนั้นราบเรียบและราบรื่นวิญญาณกรีดร้องและความสว่างบนร่างของมันก็รีลงทันที และในขณะนี้ดาบได้มาถึงหน้ากวงเปียงแล้ว กวงเปียงกัดฟันแน่นในขณะนี้เขาไม่สามารถแม้แต่จะระดมพลังของจิตวิญญาณการต่อสู้พลังงานดาบที่กดขี่ข่มเหง ของอีกฝ่ายปิดผนึกการเชื่อมต่อของเขากับดาบของจิตวิญญาณการต่อสู้และทำให้ความคิดของเขาช้าลง ทั้งหมดที่เขาทำได้เพียงแค่ยกฝ่ามือขึ้นกระตุ้นพลังวิญญาณทั้งหมดที่สามารถระดมได้ให้มายืนอยู่ตรงหน้าเขา พอฟอบลูเรตัวแข็ง ยืนอยู่หน้าปลายจมูกของกวงเปียงอากาศเย็นเยียบดูเหมือนจะกลายเป็นตาข่ายดาบผนึกร่างกายของเขาไว้ข้างใน ฝ่ามือของเขาถูกเจาะจนทะลุและกลายเป็นดาบที่สงบสุขทันทีสีฟ้าอ่อนเหมือนดาบ คุณตาของคุณคุณมาจากสถานที่นั้น กวงเปียงพูดอย่างว่างเปล่า เสียงของเขาสั่นอย่างเห็นได้ชัดอย่างควบคุมไม่ได้เขาไม่รู้ว่าเป็นเพราะความหนาวเย็นหรือความกลัว วู่ชางคงพูดเรียบๆข้าถูกไล่ออกจากที่นั่นเพราะอารมณ์ไม่ดี ดังนั้นอย่าให้ข้าพบเจ้าอีก แสงสีน้ำเงินบรรจบกันและดูเหมือนว่าจะมีกระแสลมสีฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนควบแน่นเข้าหาร่างของวู่ฉางคง ระหว่างท้องฟ้าและโลกดับกลายเป็นลำแสงและหายไปอย่างไร้ร่องรอยเขาหันหลังกลับและเดินไปที่วิทยาลัยตงไห่ มีเพียงกระแสอากาศน้ำแข็งจำนวนนับไม่ถ้วนรวมถึงส่วนที่ทะลุเข้าไปในร่างกายของกวงเปียงเท่านั้นที่ติดตามเขาและรุมออกไป เสื้อผ้าสีขาวและดาบสีฟ้าท้องฟ้าที่เย็นยะเยือกและเต็มไปด้วยหิมะเต้นรำอยู่บนท้องฟ้า ตอนที่แปดสิบหกดาบสีน้ำเงินขาว จนกระทั่งวู่ฉางคงหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยผู้ชมยังคงเงียบราวกับว่าเสียงของทุกคนถูกแช่แข็ง ไม่ว่าจะเป็นสำหรับครูและนักเรียนของวิทยาลัยตงไห่หรือสำหรับช่างกลจากกลุ่มยานยนต์สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้น่าตกใจเกินไป นี่คือการต่อสู้ระหว่างจักรพรรดิวินวงแหวนทั้งหกพวกเขาเห็นวิญญาณอายุพันปีและแม้แต่รูปลักษณ์ของแหวนวิญญาณหมื่นปี อย่างไรก็ตามในระดับเดียวกัน เหตุใดวู่ฉางคงจึงเอาชนะกวงเปียงด้วยดาบเพียงสองเล่ม กวงเปียงสามารถเป็นกัปตันของกองพลจักรกลได้เนื่องจากประสบการณ์การต่อสู้และการฝึกฝนที่แท้จริงของเขา เขาจึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดอย่างแน่นอนแม้ว่าวงแหวนวิญญาณจะไม่ดีเท่าวู่ชางกงแต่ก็ไม่ควรพังทลายลงอย่างรวดเร็ว เว้นแต่เป็นเพราะช่องว่างขนาดใหญ่ในวิญญาณยุทธหรือ วู่ฉางคงมีประสบการณ์การต่อสู้จริงมากกว่าเขามากและมีบางอย่างที่พิเศษเกี่ยวกับเรื่องนี้ เทพชายจู่ๆเด็กสาวบางคนก็กรีดร้องและโรงเรียนตงไห่ก็กลายเป็นทะเลแห่งความปิติยินดี ชั่วขณะหนึ่งไม่ว่าจะเป็นแผนกระดับกลางหรือแผนกระดับสูงทุกคนก็ตะโกนชื่ออูจังกงโดยเฉพาะนักเรียนห้องห้าทุกคนหน้าแดงและพองอกอย่างภาคภูมิใจ ได้รับมอบหมายให้เรียนรุ่นที่ห้ายกเว้นนักเรียนอย่างเซี่ยเซี่ยที่มีความสามารถโดยเนื้อแท้ใครจะรู้สึกดีกว่ากัน ความแข็งแกร่งของวู่ฉางคงทำให้ทั้งห้าชั้นเรียนรู้สึกภาคภูมิใจ ยี่หยินหลงยืนอยู่ท่ามกลางอาจารย์ดวงตาที่สวยงามของเธอดูหม่นหมองอย่างเห็นได้ชัด เธอมองตรงไปยังสถานที่ที่วู่ฉางคงหายตัวไปก่อนหน้านี้ และพึมพำพี่สาวตอนแรกฉันไม่ชอบท่าทางเย็นชาของเขาแม้ว่าเขาจะหล่อแต่เขาก็ดีพอๆกับคุณนั่นแหละ เหมือนก้อนน้ำแข็งแต่ตอนนี้ฉันพบว่าฉันเองก็ชอบเขาเหมือนกันเขาหล่อจนลืมข้อบกพร่องของเขาไปเลย ยืนอยู่ข้างๆยี่หญิงหลงเป็นผู้หญิงที่ดูดีกว่าเธอเล็กน้อยเธอดูอายุเท่ากันและดวงตาของเธอก็หมองคล้ำเช่นกันหกแหวนเขาเป็นแหวนหลิวจริงๆฉันคิดว่าฉันยังมีโอกาสที่จะติดต่อกับเขา ใช่ตอนนี้ดูเหมือนว่าฉันจะไม่มีทางแก้แค้นเขาด้วยความแข็งแกร่งที่เขาเพิ่งแสดงแม้ว่าเขาจะพบกับจักรพรรดิวินเขาอาจมีพลังในการต่อสู้และเขาอาจชนะด้วยซ้ำการต่อสู้ณที่แห่งนั้น ยี่หยินหลงมองไปที่พี่สาวของเธอข้างๆเธอและพูดด้วยรอยยิ้มที่บูดบึ้งพี่สาวคุณเก็บความแค้นมากเกินไป ดวงตาที่สวยงามของเขาเปล่งประกายด้วยความมุ่งมั่นไม่เคยมีใครปฏิเสธฉันเขาเป็นคนแรกและเขาต้องชดใช้ กวงเปียงยืนอยู่ที่นั่นนานกว่าสิบนาทีก่อนที่ความเย็นในร่างกายของเขาจะค่อยๆจางหายไป เลือดของเขากลับสู่ปกติพลังวิญญาณและจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขากลับมาทั้งหมด ในที่สุดเลือดก็ไหลออกมาจากบาดแผลที่มือทั้งสองข้าง เมื่อมองไปที่ฝ่ามือของเขาประกายแห่งความกลัวฉายผ่านดวงตาของเขาผู้ชายคนนั้นน่ากลัวจริงๆเขาจะไม่ใช่คนที่ไม่รู้จักอย่างแน่นอน กัปตันพวกเราเหรอชายคนหนึ่งที่รูปร่างพอๆกันวิ่งมาหาเขาและถามเสียงต่ำเราจะใช้เครื่องนำทางวิญญาณกับหุ่นยนต์ได้อย่างไร ทันทีที่กวงเปียงยกมือขึ้นเขาก็เดินโซเซ ผายลมอย่าลากฉันถ้าอยากตายวันนี้มันยากสำหรับเราที่จะเช็ดตูดของเรา ถ้าเรากล้าใช้เครื่องนำทางวิญญาณและหุ่นยนต์คุณคิดว่าใครเราจะทำอย่างไรอยู่ไหมไปกลับ เมื่อมองไปที่น้องชายของเขาที่นอนอยู่บนเปลหามเขาก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ หากเป็นคนอื่นเขาจะไม่มีวันทำสิ่งที่ไร้เหตุผลเช่นวันนี้และเขาไม่จำเป็นต้องคิดถึงเรื่องนี้เพื่อให้รู้ว่าฝ่ายบริหารทั่วไปของเมืองทะเลตะวันออกจะกล่าวโทษเขาในเรื่องนี้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามสำหรับน้องชายของเขาเขารักเขามากเกินไปจริงๆ พี่ชายสองคนของตระกูลกวงเขาเป็นพี่ชายผู้ได้รับพรสวรรค์พิเศษตั้งแต่ยังเด็กและมีพละกำลังที่ไม่มีที่สิ้นสุด เช่นเดียวกับกวางหลงอย่างไรก็ตามพวกเขามาจากครอบครัวที่ยากจนและพวกเขาลังเลมากที่จะสนับสนุนเขาตามลำพัง ดังนั้นแม้ว่ากวางหลงจะทำงานได้ดีหลังเลิกเรียนแต่เขาก็ยังล้มเหลวในการรวมจิตวิญญาณของเขา ซึ่งล่าช้าอย่างสิ้นเชิง ต่อมากวงเปียงสร้างโชคลาภและออกไปช่วยน้องชายของเขาโดยหวังว่าจะชดเชยได้แต่เนื่องจากอายุของเขาทุกอย่างก็สายเกินไป ดังนั้นกวงเปียงจึงรู้สึกผิดต่อกวงหลงอยู่เสมอในขณะที่กวงหลงเองเก็บค่าคุ้มครองด้วยวิธีโสมๆมักจะดื่มเหล้าและทะเลาะวิวาท และก่ออาชญากรรมทุกประเภทแต่เนื่องจากการสนับสนุนของกวงเปียงเขาจึงถือได้ว่าเป็นการดำรงอยู่อย่างไร้ยางอายในเมืองตงไห่ หลังจากประสบความสูญเสียครั้งใหญ่ในครั้งนี้กวงเปียงโกรธมาก ดังนั้นเขาจึงพาคนมาสร้างปัญหา แต่ผลที่ตามมาตอนนี้คือการชนกับแผ่นเหล็กอย่างเห็นได้ชัดกวงเปียงต้องคิดว่าจะจัดการกับผลที่ตามมาอย่างไร ทั้งอูหลิน เซี่ยเซี่ยและกูเย่ถูกนำกลับไปที่หน้าหอพักโดยตรงโดยพลังวิญญาณที่เย็นชา กลับไปฝึกวู่ชางกงยังคงเย็นชา อาจารย์ท่านไม่ตำหนิเราหรือถังอูหลินอดไม่ได้ที่จะถามเพราะพวกเขาสร้างปัญหาใหญ่ขนาดนี้ วู่ชางกงเหลือบมองเขาคุณไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมฉันต้องโทษคุณด้วยไปฝึกฝนต่อจากนี้ไปยกเว้นวันหยุดคุณไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากสถาบันในเวลากลางคืน ใช่ วู่ชางคงจากไปคนเดียวส่วนถังวูหลินและคนอื่นๆก็กลับไปที่หอพักของตน อูหลินฉันสั่นเล็กน้อยเกิดอะไรขึ้นเซี่ยเซี่ยจับแขนของถังอูหลินและแน่นอนว่ามือของเขาสั่น ถังอูหลินถามอย่างสงสัยคุณหนาวไหม ดวงตาของเซี่ยเซี่ยสดใสเป็นพิเศษในขณะนี้ไม่มันไม่เย็นเลยฉันตื่นเต้นปรากฏว่าปรมาจารย์จิตวิญญาณสามารถทรงพลังได้คุณรู้สึกไหม ช่วงเวลาที่อาจารย์วูหยิบดาบออกมาดูเหมือนว่าโลกทั้งใบกำลังเปลี่ยนแปลงและถูกแช่แข็งนี่คือผู้แข็งแกร่งแข็งแกร่งจริงถ้าวันหนึ่งฉันแข็งแกร่งได้เหมือนอาจารย์อูคงจะดีมาก ทั้งอูหลินสะบัดมือออกด้วยความโกรธถ้าอย่างนั้นกลับไปนั่งสมาธิโดยเร็ว เจ้าเกือบจะอยู่ที่ระดับยี่สิบแล้ว ทำไมเจ้าถึงไม่รู้ว่าจะต้องทำงานหนักอย่างไร เซี่ยเซี่ยถามอย่างสงสัยคุณไม่ตื่นเต้นเหรอหลังจากดูการต่อสู้ครั้งใหญ่เช่นนี้ ทั้งอูหลินพูดอย่างใจเย็นตื่นเต้นแต่จะมีประโยชน์อะไรที่จะตื่นเต้น อาจารย์วูได้สะสมความแข็งแกร่งเพียงเล็กน้อยเพื่อไปสู่ความแข็งแกร่งของวันนี้และเราทำได้ด้วยตัวเองเท่านั้น เซี่ยเซี่ยกลอกตาฉันพ่ายแพ้ต่อคุณไปนั่งสมาธิฉันจะตื่นเต้นสักพัก ทั้งอูหลินยิ้มอย่างช่วยไม่ได้และนั่งไขว่ห้างบนเตียงเขาจะไม่ให้ตื่นเต้นได้อย่างไรในทางตรงกันข้าม เขารู้สึกตื่นเต้นมากกว่าเซี่ยเซี่ยอยู่ในใจแต่เขาไม่ได้แสดงออกแข็งแกร่งขึ้นฉันต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้น ทั้งวูหลินหายใจเข้าลึกๆนึกถึงดาบสองเล่มที่น่าอัศจรรย์ของวูฉางคงในตอนนี้และเริ่มพยายามทำสมาธิ ดาบสองเล่มของอาจารย์นั้นน่าทึ่งมากและมันทำให้เขารู้สึกว่ามันเหมือนกับพลังจากอีกโลกหนึ่ง ขณะที่วูฉางคงดึงดาบออกมาดูเหมือนว่าจิตใจของเขาจะถูกดึงเข้าไปราวกับว่าอาจารย์วูได้กลายเป็นแกนกลางของโลกทั้งใบดึงทั้งโลกเข้าโจมตีกวงเปียง บางทีสำหรับคนอื่นๆ ดาบที่สองอาจเป็นเรื่องที่น่าตกใจที่สุดวูฉางคงใช้ดาบเพื่อดึงดูดดาบที่เย็นจัดแต่สำหรับถังอูหลินมันเป็นดาบแรกที่ทำให้เขาตกใจยิ่งกว่า ตอนที่แปดสิบเจ็ดฉันมีมังกรอยู่ในตัว ในเวลานั้นดาบของวูฉางคงเปลี่ยนจากการชี้เฉียงไปที่พื้นเป็นการชี้ขึ้นมันดูผ่อนคลายและสบายและไม่มีแรงผลักดันมากเกินไปถังอูหลินไม่เห็นอะไรในสภาพนั้น อย่างไรก็ตามเมื่อดาบของวูฉางคงตีกำปั้นของกวงเปียงด้วยปลายดาบของเขาเขาได้ยินอย่างชัดเจนถึงการสวดอ้อนวอนของมังกรที่โศกเศร้า ยิ่งกว่านั้นเสียงกรีดร้องของมังกรดังกล่าวดังออกมาอย่างต่อเนื่องและเกล็ดก็ถูกบดขยี้ทีละตัวบินด้วยความเจ็บปวดบทเพลงมังกรทำให้จิตใจของเขาสั่นคลอน เขามีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจเขาสามารถรู้สึกได้ว่าหลังจากที่เกล็ดมังกรถูกยกขึ้นพลังงานดาบที่เย็นมากได้แทรกซึมเข้าไป ทำให้วิญญาณการต่อสู้ในร่างกายของกวงเปียงทรมาน คร่ำครวญ ในขณะนั้นหัวใจของถังอูหลินตกตะลึงแต่มีอีกเสียงหนึ่งอยู่ในใจของเขาซึ่งทำให้เขาโกรธมาก ความรู้สึกแสบร้อนที่ปรากฏขึ้นเมื่อเขาถูกแทงด้วยกริชปรากฏขึ้นอีกครั้งแม้ว่าจะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆและไม่ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆ ในร่างกายของเขาแต่ก็ยังคงทำให้ถังอูหลินตกใจ จากการปรากฏตัวครั้งแรกของกองกำลังนี้จนถึงตอนนี้ความถี่ดูเหมือนจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเขาตระหนักว่าดูเหมือนจะมีความลับซ่อนอยู่ในร่างกายของเขา และความลับนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณการต่อสู้ย่างเงินครามของเขาการกลายพันธุ์ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ถังอูหลินก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกกระวนกระวายใจเล็กน้อยเขาสามารถเข้าสู่สภาวะสงบได้อย่างง่ายดายแต่วันนี้เขาไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้นาน ในหอพักหยุนเซียวและโจวฉางซีกลับมาแล้วแม้แต่หยุนเซียวที่ปกติจะสงบก็ยังพูดคุยเรื่อง ดาบสองเล่มของวู่ฉางคงกับโจฉางซีและเซี่ยเสียอย่างมีความสุข ถังอูหลินได้ยินเสียงของพวกเขาแต่เขาไม่สามารถเข้าสู่สภาวะการทำสมาธิได้เขาค่อยๆมึนงงเล็กน้อย ในใจของเขาเสียงกรีดร้องของมังกรยังคงก้องกังวานกระตุ้นร่างกายของเขาราวกับว่ามีบางสิ่งที่พิเศษกำลังหมักหมมอย่างช้าๆค่อยๆสติของเขาเริ่มพร่ามัวและเสียงสวดมนต์ของมังกรก็ค่อยๆจางหายไปดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มทำสมาธิแล้ว พลังวิญญาณกำลังดำเนินไปอย่างสงบสุขและในเวลานี้คนอื่นๆก็เข้าสู่การทำสมาธิเช่นกัน บนหลังของถังอูหลินเส้นสีทองที่ทอดยาวจากกระดูกสันหลังส่วนคอไปยังกระดูกสันหลังส่วนหางปรากฏขึ้นอีกครั้ง ความรู้สึกแสบร้อนจางๆห่อหุ้มร่างกายของเขาทำให้เขาสั่นเล็กน้อยเขาขมวดคิ้วราวกับว่าเขารู้สึกเจ็บปวดอย่างยิ่ง ดำมืดไปหมดมองอะไรไม่เห็นเลยถังอูหลินพบว่าเขาดูเหมือนจะมาถึงโลกสีดำ ทันใดนั้น แถบสีทองสว่างขึ้นในระยะไกลและสีทองนั้นก็พราวซึ่งดึงดูดความสนใจของเขาในทันที สีทองเข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆและเมื่อถังอูหลินเห็นรูปร่างหน้าตาของมัน เขาก็ตกใจเมื่อพบว่ามันกลายเป็นมังกรทองตัวใหญ่ มังกรทองมีห้ากรงเล็บและทั้งตัวปกคลุมด้วยเกล็ดรูปเพชรสีทองขนาดใหญ่เขากวางและลำตัวเป็นงู เฮ้ทำไมฉันถึงรู้ว่ามันเป็นมังกรแตกต่างจากมังกรบนแผ่นดินใหญ่อย่างชัดเจน มันไม่มีปีกและมีกรงเล็บห้าอันอยู่ใต้ท้องแต่มันรู้ได้อย่างไรว่ามันคือมังกร ทันใดนั้นแสงสีทองก็พลิบานและถังอูหลินก็รู้สึกเหมือนกับพื้นดินเมื่อมองลงไป ในที่สุดเขาก็เห็นตัวเอง พื้นปูด้วยอิฐสีน้ำเงินซึ่งดูเหมือนจะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่และเหนือห้องโถงมีมังกรทองขนาดใหญ่แขวนอยู่ที่นั่น เมื่อเทียบกับเมื่อก่อนตอนนี้เขามองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นถังอูหลินรู้สึกประหลาดใจที่พบว่ามีรัศมีสิบแปดดวงบนมังกรทองขนาดใหญ่ที่มีความยาวหนึ่งร้อย เมตร ทุกวงกลมของรัศมีฉายแสงสีฟ้าใสด้วยเหตุผลบางอย่างเมื่อเขาเห็นสีฟ้านี้สิ่งแรกที่เขานึกถึงคือหญ้าเงินครามของเขา ในที่สุดคุณก็มาถึงที่นี่ ทันใดนั้นเสียงเย็นชาก็ดังมาจากทุกทิศทุกทาง ทันใดนั้นแสงสีทองก็สว่างขึ้นรอบๆและแสงสีทองเหล่านี้ควบแน่นเข้าหาศูนย์กลางและในที่สุดก็ควบแน่นเป็นร่างมนุษย์และตกลงบนพื้น ร่างกายของเขาดูโปร่งใสมากแต่เขาไม่สามารถเห็นรูปร่างที่เฉพาะเจาะจงได้อย่างชัดเจนดูเหมือนว่าจะเป็นเพียงแสงและเงา คุณเป็นใครที่นี่ที่ไหน ฉันกำลังฝันอยู่หรือเปล่าถังอูหลินถาม บางทีฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นใครเสียงของแสงและเงาสีทองดูสับสนมากขึ้นเล็กน้อย ฉันเป็นเพียงสัมผัสแห่งสวรรค์ สัมผัสแห่งสวรรค์ที่ถูกทิ้งไว้เป็นพิเศษเพื่อนำทางคุณอาจกล่าวได้ว่านั่นคือคุณความฝันของคุณอาจกล่าวได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของคุณ ท้ายที่สุดแล้วถังอูหลินอายุเพียงเก้าขวบและความอยากรู้อยากเห็นของเขามีมากกว่าความกลัวเขาถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่าคุณหมายถึงมีมังกรอาศัยอยู่ในร่างกายของฉัน แสงและเงาสีทองกล่าวว่ามันไม่ใช่แค่มังกรแต่รวมถึงราชามังกรด้วยพูดให้แม่นยำมันคือแก่นแท้ของราชามังกรทอง ทั้งอูหลินถามด้วยความประหลาดใจแล้วจิตวิญญาณการต่อสู้ของฉันล่ะ แสงและเงาสีทองกล่าวว่าไม่ในแง่หนึ่งมันเป็นหายนะของคุณ เพราะพลังงานที่บรรจุอยู่ในราชามังกรทองนั้นใหญ่เกินไป ใหญ่จนร่างเล็กของคุณไม่สามารถทนได้เมื่อพลังงานของมันระเบิดคุณจะตาย ตายถังอูหลินตกตะลึงเขายังเด็กและไม่เคยนึกถึงคำนี้ ถ้าตายพ่อกับแม่จะทำยังไงฉันไปหาหน้าเอ๋อไม่ได้อีกแล้ว ข้าข้าจะต้องตายแน่หรือถังอูหลินถามอย่างว่างเปล่า ถ้าจำเป็นฉันจะไม่ปรากฏตัวที่นี่ทำตามที่ฉันบอกเธออาจจะไม่ตายแต่มันยากมากเสียงของแสงและเงาสีทองสงบลง ถังอูหลินกัดริมฝีปากแล้วฉันควรทำอย่างไรดี แสงและเงาสีทองพูดด้วยเสียงทุ้มเจ้ามาที่นี่ได้ ซึ่งพิสูจน์ว่าเจ้าสัมผัสได้ถึงพลังของมันแล้ว และเจ้าเริ่มได้รับผลกระทบจากพลังของมัน ราชามังกรทองมีความแข็งแกร่งทางกายภาพที่ทรงพลังที่สุด ดังนั้นพลังงานของมันก็เช่นกันมันจะป้อนกลับเข้าสู่ร่างกายของคุณความแข็งแกร่งของคุณแตกต่างจากคนทั่วไปหรือไม่ ถ้าทางอูหลินคิดว่ามันอาจจะเป็นความฝันก่อนหน้านี้เมื่อร่างสีทองพูดคำเหล่านี้เขาค่อยๆเข้าใจว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่ความฝันอย่างน้อยก็ไม่ใช่ความฝันธรรมดา ใช่ฉันแข็งแกร่งกว่าเพื่อนของฉันถังอูหลินพูดตามความจริง ร่างสีทองกล่าวว่า นั่นเป็นเพราะเจ้าเริ่มได้รับอิทธิพลจากราชามังกรทองแล้ว พลังของราชามังกรทองเป็นเหมือนระเบิดเวลาในร่างกายของคุณ เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่ได้ผนึกผนึกสิบแปดดวงไว้เพื่อช่วยชีวิตคุณในการแก้ปัญหานี้สิ่งที่คุณสามารถพึ่งพาได้คือตัวคุณเอง ราชามังกรทองนั้นทรงพลังแต่ผนึกทั้งสิบแปดจำกัดพลังงานเหล่านี้ทีละขั้นตอนหากคุณต้องการมีชีวิตอยู่ คุณมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นที่ปลดเปลื้องผนึกและค่อยๆย่อยและดูดซับพลังงานของราชามังกรทองในผนึกเมื่อคุณสามารถใช้พลังงานทั้งหมดนี้ได้คุณจะปลอดภัยอย่างแท้จริง ดูดซับแล้วฉันจะดูดซับมันได้อย่างไรถังอูหลินถามอย่างกระตือรือร้น